Top of the World วันนี้ย้อนชมความสวยงามและความแตกต่างของโบราณสถานต่างๆที่อียิปต์ผ่านภาพวาดของเดวิดโรเบิร์ตส์นอกจากซากุระสวยๆที่ญี่ปุ่นแล้ว เราพาไปชมความสวยงามของซากุระที่วอชิงตันดีซีแวะชมพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน พิพิธภัณฑ์ที่สร้างให้ใหญ่ที่สุดเอาไว้ก่อน และชวนเดินทางไปชมซากุระช่วงสุดท้ายของปีที่ฮอกไกโด ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในช่วงฤดูการเลือกตั้งอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็ออกมาคึกคักหาเสียงเลือกตั้งกัน เราก็มาคุยกันเรื่องท่องเที่ยวครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ตะเกิงเห็นข่าวใหญ่ยัง
ข่าวว่าอะไร
เมื่อกี้นี่เองเมื่อประมาณห้านาทีที่แล้ว
คือ
พีระมิดหลังตัวใหญ่เนี่ย คูฟูเนี่ยถล่ม
ถล่มที่ไหน
ที่เมืองกีซ่า
อ๋อเหรอ
พังหมดเลยเหลือแต่ฐาน
หนังเรื่องอะไร
เฮ้ยข่าวจริงข่าวใหญ่
โอ้โห
ข่าวใหญ่มากระดับโลก
ข่าวใหญ่มากเลยแล้วเราจะไปเที่ยวกันได้ไงเนี่ย
เราก็ต้องไปดู
<laughs>
ฐานของพีระมิดไงพี่ตะเกิงเชื่อป่ะ
ใครทำ
เปล่าหรอกวันนี้วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนไงครับคุณผู้ชม ผมทำไม่สำเร็จ <laughs> ผมไม่สามารถหลอกพี่ตะเกิงได้วันที่หนึ่งเมษายนของทุกปีนี่คือวันโกหกโลกนิยมเล่นกันมากเลยนะพี่ตะเกิงในต่างประเทศเนี่ย
ไม่ถ้าคุณบอกว่ามีคนย้ายพรรคไม่ย้ายพรรคอะไรเงี้ยพอน่าเชื่อหน่อย แต่พีระมิดถล่มนี่มัน
เปิดมันเป็นวันที่วันโกหกโลกพี่ไม่ใช่วันของนักโกหกโลก เพราะฉะนั้นแสดงว่าผมไม่ใช่คนโกหกเป็นเนาะหรือไม่เชื่อ
<laughs> เพราะว่าคุณหยิบเรื่องที่มันต้องสงสัย
พีระมิดถล่ม <laughs> เอาจริงๆพี่ตะเกิงคือต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าในหลายประเทศเนี่ยโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็ใน
อืม
ประเทศในยุโรปหรือว่าสหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยผมจำได้ว่าตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ซานฟรานซิสโกเมื่อพูดแล้วแก่เนาะเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเช้าวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยหนังสือพิมพ์ซานฟรานซิสโกโครนิเคิลเนี่ย หน้าหนึ่งเลยนะพาดหัวว่ามหาวิหารของ ซานฟรานซิสโกถล่ม
อืม
ขึ้นภาพหน้าหนึ่งเลยนะพี่
<laughs>
เห็นเราก็ตะลึงอ่ะเพราะเราอยู่ในซานฟรานซิสโกทำไมเราไม่ได้ข่าวนั้น
อ่าอ่าอ่า
คือสมมติสมมตินี่เป็นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะพี่ตะเกิงนี่คือหน้าหนึ่งไอ้หน้าเนี้ยขึ้นเลยว่ามหาวิหารของซานฟรานซิสโกถล่ม
อ่า <laughs>
แต่พอเปิดไปข้างในมันเป็นปกซ้อนปกอ่ะไอ้รองปกอ่ะ
อืม
มันคือปกจริง
อ่า
ส่วนปกหน้าเนี่ยมันคือปกหลอกของวันที่หนึ่งเอพริลคือวันที่หนึ่ง
ปกหลอกอ่า คือถ้าคุณบอกว่าวันเนี้ย
<coughs> เมษายนหนึ่ง
วันเนี้ยพรรคถูกยุบอะไรเงี้ยเออมันน่าเชื่อหน่อยว่าข่าวเช้าวันนี้มีพรรคถูกยุบแล้วเออพีระมิดถล่มเอ๊ะมันก็ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ
พีระมิดถล่ม บ้าพี่เจทำไมพี่เจเกิงไม่รับมุกผมเลยผมมุกแบบไม่ได้เตรียมเลยนะพอเข้ามาปุ๊บแล้วสังเกตว่าเป็นการเปิดรายการวันครั้งหนึ่งที่ผมไม่ได้พูด วันว่าวันที่หนึ่งเมษายนเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็กลัวพี่ตะเกิงจะจับได้แต่ก็ดันจับได้อีกว่า คือตอนออกอากาศอยู่นี่คือวันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันโกหกในอเมริกาเขาจะเล่นกันสนุกกันนะพี่แล้วบางทีเนี่ย
ครับ
หน้าตาเขาจะจริงจังมากแต่เมืองไทยเนี่ยมันไม่มีตรงนี้ไงผมก็เลยนึกว่าจะมาเล่นหลอกพี่ตะเกิงได้
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกคือพอถึงวันเลือกตั้งอ่ะพอผ่านวันเลือกตั้งไปแล้วทุกคนจะบอกไอ้ที่พูดไปเมื่อวันที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ ไอตอนนี้มันคือเทศเทศกาลโกหกไทยคือเทศกาลหาเสียงเลือกตั้งนะครับโอ้ยเดี๋ยวพูดไป
<laughs> อ่ะมา
คือ
มาเที่ยวดีกว่า
อ่าคือไม่เกี่ยวกับวันโกหกโลกแล้วนะอันนี้ของจริงอันนี้เป็นเสื้อมาจากอียิปต์ซึ่งเราก็ยังหยิบเรื่องอียิปต์มาพูดกันไม่หยิบ
ครับ
ไม่หยุดไม่ใช่ไม่หยิบแล้วพอสังเกตว่าเวลาพูดถึงอียิปต์เนี่ยผมทำมือแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าเพื่อไอ้คุณป้าที่เล่นเป็นปอบหยิบชื่ออะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ใครจะมีสัญลักษณ์ของแกคือ เป็นปอบเดียวที่ทำท่าน่ารักมากเลยก็คือแบบ
อันนี้เขียนว่าอะไร
ให้ถ่ายสิพี่ตะเกิง
อันนี้อยู่บนเรือ ที่เขาไปปักกัน
ทำบนเรือพอขึ้นเรือเราก็ไปจ้างเขาทำก็ใช้เวลาประมาณสองวันในการปักเป็นชื่อครับเป็นชื่อ
ครับ อ่าวิทเยน
นับก่อนว่าครบหรือเปล่า
คือไปเที่ยวนี้นะพวกเราเนี่ย ชอบซื้อของที่มันเกี่ยวข้องกับอียิปต์เนี่ยมาเยอะเลยนะ
ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อันนี้ก็คือเอ่อการเทียบตัวอักษร เนี่ยของคุณเนี่ยตัว A เนี่ยมันก็เป็น
อ้าวไม่ใช่แล้วสิ
A เนี่ยเป็นนกใช่ไหม T เนี่ยก็คือครึ่งวงกลมคว่ำเนี่ยเห็นไหม
อ่าเนี่ยทีทีใช่
อ่า อักษรเฮโรกราฟิก
แต่ผมกำลังเทียบอยู่ว่าชื่อผมเปล่าเนี้ย N นะใช่ยึกยืออย่างเงี้ยเป็น N
ผมผมว่าเขาเขาปรับให้คุณผิดอ่ะคือตัวแรกอ่ะเป็นตัว F อันนี้อ่านว่าฟิตเยน
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
<laughs> ผิดนี่ไง
ใช่ไอตัวนี้มันคือตัว F นี่นะ
ตัว F
โห ต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่า
อ่าต้องกลับไปใหม่ละ
เราจะกลับไปเที่ยวอียิปต์กันอีกทีเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาคม
ครับ
นะครับใช่จริงๆด้วยเขาปักผิดเพราะตัวนี้ต้องเป็นตัว F กลายเป็นฟิตเยน
อ่า ตัว V เนี่ยมันจะต้องเป็น
I ถูกไหมเนี่ย I
I ถูกถูกถูกเป็นเป็นเป็นเหมือนไอติมสองอัน
I ถูก T T ถูก
<laughs>
A ถูก Y ถูกเป็นไอติมสองแท่ง
อ่า
E ก็ถูกเป็นไอติมแท่งเดียว แล้วก็ N เป็นยึกยือ
เออตัว V ไม่มีนะ
ถ้าเป็นตัวนี้นะคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันตัว V ไม่มีในอักษรของอียิปต์โบราณ
แต่ถ้าอันเนี้ยมี
แสดงว่าเขาไปเอาเอาเสียงเพราะตัว V ของภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะออกเสียงคล้ายๆตัว F จริงๆชื่อผมเนี่ยเอาให้ถูกเนี่ยมันไม่ควรจะสะกดด้วยตัว V มันควรจะสะกดด้วยตัว
เดี๋ยว
W
เดี๋ยวเราไปศึกษาเรื่องอักษรอียิปต์โบราณฉบับพื้นฐานก่อนดีกว่าคือจะบอกคุณผู้ชมว่าปกติเนี่ยผมไม่ซื้อของมานานแล้วนะแต่ไปอียิปต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราซื้อกันมาเยอะมากเพราะว่า
เนอะ
มันอยู่ในความทรงจำของพวกเราเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของอักษรเฮโรกราฟิกเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สนุกนะฮะ
งูหลุดมาตัว
<laughs> เป็นเรื่องที่สนุก
งูหลุดมาตัว
แล้วก็แล้วก็นี่จำได้ไหมที่เราไปที่คอมออมโบเนี่ย
ครับคอมอมโบเนี่ยเป็นวิหารที่สภาพสวยงามมากนะ
ซื้อหนังสือ สวยแล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยวิ่งหาซื้อหนังสือเล่มนี้กันอุตลุดเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของนี่อันเนี้ยเป็นจารึกเรื่องของการแพทย์เห็นไหมฮะเห็นเครื่องมือแพทย์ไหม
ครับ ครับ ใช่
เนี่ยอยู่นี่หมดเลย นะฮะแล้วก็มีเรื่องของสรีระอันนี้เป็นอักษรเฮโรกราฟิกเป็นจารึกที่อยู่บนปราสาทนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่ทุกคนซื้อเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่บอกวันเดือนปีของฤดูกาล
อ่า อันนี้คือปฏิทิน
ปฏิทิน
ของอียิปต์โบราณ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย พอไปถึงที่คอมออมโบเนี่ย ไอ้หนังสือเล่มนี้ขายดีนะฮะ
ดูเครื่องมือแพทย์สิครับคุณผู้ชม
เหมือนมากเลย
อย่างมีดผ่าตัดเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนมีดผ่าตัดที่ใช้กันใน
ปัจจุบัน
ยุคสมัยปัจจุบันเลยนะมีดผ่าตัดหัวเหอลักษณะกงกงกลไกเนี่ยนะครับแล้ว
ฮะ ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะมีวิวัฒนาการถึงขั้นที่จะทำให้คนเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บในขณะที่ผ่าตัดสมองได้
อ่ะ
ตั้งแต่สมัยยุคอียิปต์โบราณ
ก็ดูดิมีดดูกรรไกรเนี่ยเหมือนทุกวันนี้เลย
เหมือนที่ใช้ในหมอสันเขาใช้กันในปัจจุบันเลย
นะฮะ เพราะว่าเขาต้องคว้านเอาทำมัมมี่ไง
ใช่แต่เขารักษาคนเป็นๆด้วยไม่ใช่แค่มัมมี่คนตายเท่านั้นนะครับ
อืม ฮะ ครับคุณวิทยนรู้ไหมว่า ผมเนี่ยชอบอะไรที่สุดอันหนึ่งนะในการที่เดินทางไปที่อียิปต์ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อก่อนที่จะไปเอานี่นี่โชว์ของก่อน อันนี้วันดอลลาร์จริงๆอันนี้ชอบมาก
อ่า อันนี้คือแม่น้ำไนล์
แม่น้ำไนล์นะฮะ
ซึ่งมันล่อนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเป็นแม่น้ำที่ไหลที่จะแปลกจากที่อื่นในโลกคือไหลจากทิศใต้ขึ้นไปทิศเหนือ
ใช่ นะฮะเนี่ย คือไอ้ไทม์ไลน์ตัวเนี้ยที่เขาทำมาเนี่ยนะฮะ
นะครับไปออกข้างบน ครับ
มันชอบมากคือเขาไล่ตั้งแต่เนี่ยทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ
ครับ
ไคโรอเล็กซานเดรียแล้วไล่มาไล่มาจนถึงนี่เลยอาบูซิมเบลนะฮะ
ครับ
แล้วเนี่ยคือแม่น้ำที่พวกเราล่องกันมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าวันที่เราไปเที่ยวเนี่ยก็เที่ยวอยู่ในนี่ทั้งหมดแหละ
ครับ ครับ
นะ
คืออียิปต์มันเป็นเมืองทะเลทรายเพราะฉะนั้นความเจริญเขาเนี่ยจะอยู่เฉพาะตรงบริเวณขอบที่ติดกับพื้นที่ที่มีน้ำ
ใช่ เพราะอันเนี้ยถ้ามันมีภาษาไทยหน่อยก็จะดีนะ
นะครับ ครับ
เวลาไปเนี่ยทำเป็นภาษาไทยแจกเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับ
ครับ ใช่ คืออียิปต์เนี่ยเรายังหยิบเข้ามาพูดอยู่ได้เรื่อยๆเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันมันยาวมากอะแล้วเป็นทริปที่เป็นทริปที่ยาวด้วยเป็นทริปที่ยาวตั้งสิบเอ็ด
อันนี้
สิบสองวันคือไปเที่ยวกันแบบจุใจจริงๆนะครับแล้วถ้ามีเรื่องเนี่ยมาคุยกันเนี่ยคุยกันจนถึงปีหน้าก็ไปหมดเพราะว่าเรื่องราวมัน
ครับ อ่า
เราย้อนอดีตไปถ้าเกิดยุคอย่างที่ทำพีระมิดกีซ่าเนี่ยก็คือยุคเมื่อเกือบ หกพัน ปีที่แล้ว
ครับ
ย้อนหลังไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะผมจะบอกว่า ช่วงที่เราอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับพีระมิดเนี่ยภาพที่ผมชอบที่สุดนะ เกี่ยวกับพีระมิดคือภาพนี้คุณวิเทียน คือมันให้ความรู้สึกย้อนยุคมากเลยนะ
ครับ
สฟิงซ์อยู่นี่พีระมิดอยู่นี่
ครับ
แล้วก็มีอูฐนะแล้วก็มีกองทหารอันเนี้ยเป็นภาพเขียนคลาสสิกของเดวิดโรเบิร์ตส์นะฮะเดวิดโรเบิร์ตส์เนี่ยเดินทางอยู่ใน
ฮะ
อียิปต์สองปี ประมาณสักปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เขาไปในช่วงที่ไอเสา โอเบลิกที่ลักซอร์
อ่าฮะ
ถูกขนไปที่ฝรั่งเศสพอดีแล้วเดวิดโรเบิร์ตเนี่ยเดินทางไปหลายประเทศรวมทั้งไปที่เพตราด้วย
ครับ
ภาพเขียนของเขาเนี่ยนะฮะมันคลาสสิกมากคือไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยมันต้องดูภาพเขียนของเดวิดโรเบิร์ตเนี่ย
ครับ อืม
ควบคู่ไปด้วยนะฮะ
แต่ภาพเนี้ยผมชอบภาพนี้มากพี่ถ้าเกิดเพราะภาพเนี้ยเป็นจุดที่เห็นตัวสฟิงซ์กับพีระมิดอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็นจุดที่เราอ่ะมักจะไปถ่ายรูปกัน
พีระมิดพ่อโลก ใช่
สังเกตดิในรูปเนี่ยพี่ม้าก็ไปถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับตัวผมเองก็ไปถ่ายรูปตรงจุดนี้แล้วนักท่องเที่ยวไปแล้วมันจะต้องหาจังหวะแบบนี้นะพี่ถ้าเกิดจังหวะที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะ
ครับ
เราถ่ายคือต้องรอเวลามากๆเพราะคนจะเดินกันเยอะมาก
ใช่ และนี่ก็คือเมื่อสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะก็จะมีรูปคนอยู่ตรงนี้ให้เห็นว่าผู้คนในยุคก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่กับ
ครับ
อยู่กับโบราณสถานนี่ยังไงเพราะว่ามันมีภาพคนอยู่ด้วยนะฮะอ่านี่คนในยุคนั้นนะฮะภาพเขียนจริงเนี่ย
กับโบราณสถาน ครับ ฮะ ครับ เมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน
เมื่อสองร้อยปีแล้วก็นี่คืออาบูซิมเบล
ครับ
อาบูซิมเบลในยุคนั้นเนี่ยยังมีทรายถมอยู่เลย
คือยังไม่ได้ ขุดออกมาเหมือนปัจจุบันว่าบูซิมเบลจริงๆเป็นวิหารซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันจมอยู่ในทรายแล้วต่อมาพอสร้างเขื่อนเนี่ยมันก็ไปจมอยู่ในน้ำเราก็ต้องกู้กันขึ้นมานะครับ
ใช่ ใช่ ฮะ อันนี้ก็เป็นคือเป็นหนังสือคือถ้าท่านไม่มีหนังสือนะฮะท่านก็เปิดดูในเว็บไซต์ได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีผู้คนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ตาม โบราณสถานต่างๆเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะ
ครับ
มันให้ความรู้สึก เอ่อที่แบบโอ้ บรรยายไม่ถูก
ครับ
<laughs> ต้องไปดูเอง
ก็ ต้องไปดูเองก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนช่วงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ช่วงที่น่าจะไปเที่ยวอียิปต์เพราะว่ามัน
อ่ามันร้อนมาก
มันร้อนละเพราะว่าพอเริ่มเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยคือตอนเราไปเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอากาศก็เริ่มร้อนแล้วในบางเมืองแต่พอไปในเดือนเมษาก็จะร้อนแต่ว่าฤดูกาลในการท่องเที่ยวที่อียิปต์เนี่ยจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณฤดูหนาวซึ่ง
ครับ
Around the World จะจัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ประมาณคือไม่ใช่ประมาณเรากำหนดวันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จองเรือที่จะล่องแม่น้ำไนล์เรียบร้อยแล้วก็คือ
ครับ
จะออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยในวันที่หนึ่งธันวาคม
ครับ
นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะไปอียิปต์นะต้องก็ต้องบอกเราล่วงหน้าโทรมาลงชื่อเอาไว้ก่อนเลยก็ได้
โอ้ต้องล่วงหน้าเลยนะเพราะว่า
เพราะว่าคนอียิปต์เนี่ยมัน มันมันจองยากหนึ่งสองก็คือว่า เราล่องเรือแม่น้ำไนล์ซึ่งลงเรือแม่น้ำไนล์เนี่ยฝรั่งเขาเที่ยวกันเยอะมากแล้วเรือมันก็จะมีห้องจำนวนจำกัดก็จะเต็มค่อนข้างเร็วมากครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราจัดไปสองทริปเนี่ยเต็มอย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่
ครับ
ชะล่าใจคิดว่าโหยกว่าคุณวิทยเยนคุณทะเกิงจะจัดอีกทีหนึ่งตั้งหนึ่งธันวาคม <laughs> รอไปก่อนเพื่อจองเนี่ยก็คงไม่ได้ไป
คือหลายท่านก็ขอให้เราเนี่ยออกโปรแกรมล่วงหน้านะฮะเราก็จะออกโปรแกรมล่วงหน้าเนี่ยพูดตรงนะเฉพาะโปรแกรมที่มันยากๆนะอย่างอย่างกรณีเรือ
นะครับ ครับ
Diamond Princess นะฮะหรือว่าล่องแม่น้ำไนล์อย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันเป็น
มันต้องจองนาน
มันต้องจองนี่ขนาดว่าที่แม่น้ำไนล์เนี่ยที่มีตัวเลขว่าเรือล่องแม่น้ำไนล์นี่มีสี่ร้อยกว่าลำนะ
ครับ ครับ
คืออย่าคิดว่ามันเยอะนะแป๊บเดียวมันเต็มหมดเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวที่มาจาก
ไม่ใช่แป๊บเดียวมันเต็มหรอกพี่ตอนนี้เนี่ย
มันเต็มแล้ว
ในเดือนธันวาและมกราปีหน้าเนี่ยเรือล่องแม่น้ำไนล์ทุกลำเต็มหมดแล้ว Around the World ไปจองไว้ได้แค่สองทริปคือทริปหนึ่งเนี่ยจะจะออกเดินทางจากกรุงเทพในวันที่หนึ่งธันวาคมส่วนอีกทริปหนึ่งเนี่ยจะออกเดินทางช่วงประมาณมกราคมอันนั้นผมยังจำวันที่ไม่ได้แต่เราจองไว้ได้แค่สองทริปเท่านั้นเองสำหรับท่านที่อยากจะไป
สองทริป ครับ ครับ ก็ คือพูดง่ายว่าคนอเมริกันเนี่ยมากันเยอะ
อเมริกาและคนยุโรปนะครับ
ฮะเข้ามากันเยอะมากนะแล้วก็ปลายปีนี้เนี่ยอาจจะมีพี่น้องชาวเอเชียไปเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็วันนี้วันที่หนึ่งเมษายน
ครับ
เรื่องที่เราไม่โกหกท่านคือว่าเราจองเรือไว้เพื่อเดินทางวันที่หนึ่ง
อ่า
ธันวาคมอันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกนะ
อ่า
จองได้เลย
ไม่ใช่ April Fool Day อ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเที่ยวกันในเอเชียกันต่อ
สมัยก่อนเนี่ยที่วอชิงตันดีซีเนี่ยไอ้
อ่าเขาจะมาเดือนเมษา
ไอ้ cherry blossom เนี่ยนะซึ่งก็คือต้นซากุระที่ญี่ปุ่นเอาไปให้นั่นแหละ
ส่งไปให้อ่าฮะ
ส่งไปปลูกอยู่ที่รอบๆวอชิงตันดีซีเนี่ยพร้อมๆกัน
จะบานตรงบริเวณที่มีป้ายชื่อผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกใช่ไหม
พื้นที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเดอะมอลล์
อ่าที่อยู่ระหว่างสอง
ฮะ
อนุสาวรีย์ใหญ่
ที่อยู่หน้านะนะฮะเสาโอเบลิกอะ <laughs> อยู่หน้าเสาโอเบลิกเสาโอเบลิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คืออนุสาวรีย์วอชิงตัน
ครับ อ่า ครับ
นี่เลยยังวนมาที่อียิปต์นะฮะ
อีกอีกข้างหนึ่งอนุสาวรีย์ของประธานาธิบดีเลยนะ
แต่ อีกข้างหนึ่งเป็นอนุสาวรีย์ของลินคอล์น
ลินคอล์นอ่าลินคอล์นอยู่อีกข้างหนึ่งครับผม
แล้วก็เจฟเฟอร์สันนะ และอีกข้างหนึ่งเป็นทำเนียบขาว
คือตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่า
เดอะมอลล์
The Mall ไม่ใช่ The Mall Department Store นะครับ The Mall
นะ และ รอบๆเดอะมอลล์เนี่ยก็คือพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันนะครับในวัน April Fool Day แต่ว่าเราสองคน ไม่โกหก <laughs> เราชวนไปเที่ยวกันจริงๆแล้วชวนกันแบบชวนกันแบบซีเรียสด้วยไม่ได้ชวนกันแบบ
คุณกับผมมาโกหกใครไม่ได้หรอก เขารู้ว่าโกหก
<laughs> ต้นรายการอุตส่าห์พยายามจะเล่น April Fool Day พี่จะเกินก็เล่นไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ทีนี้ชวนคุณผู้ชมนะครับว่าคือปีนี้เนี่ยจะบอกว่าหลายคนเนี่ยไปดูดอกซากุระแล้วก็อาจจะผิดหวังนิดหนึ่งเพราะว่าปีนี้ซากุระบานเร็วกว่าทุกปีมากพี่จะเกินดอกซากุระที่โตเกียวเนี่ยเขาจะเริ่มบานเนี่ยประมาณต้นเดือนเมษาหรือไม่ก็เร็วสุดก็ประมาณปลายเดือนมีนาคม
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยปรากฏว่าซากุระที่โตเกียวเนี่ยบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยก่อนเนี่ยที่วอชิงตันดีซีเนี่ยไอ้
อ่าเขาจะบานเดือนเมษา
ไอ้ cherry blossom เนี่ยนะซึ่งก็คือต้นซากุระที่ญี่ปุ่นเอาไปให้นั่นแหละ
ส่งไปให้อ่า
ส่งไปปลูกอยู่ที่รอบๆวอชิงตันดีซีเนี่ยมันก็จะบานวันนี้แหละเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยเจ็ดวันแรกเนี่ยแหละพร้อมๆกัน
ใช่ อ่า จะบานตรงบริเวณที่มีป้ายชื่อผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกใช่ไหม
พื้นที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเดอะมอลล์
อ่าที่อยู่ระหว่างสอง
ฮะ
อนุสาวรีย์ใหญ่
ที่อยู่หน้านะนะฮะเสาโอเบลิกอะ <laughs> อยู่หน้าเสาโอเบลิกเสาโอเบลิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คืออนุสาวรีย์วอชิงตัน
ครับ อ่า ครับ
นี่เลยยังวนมาที่อียิปต์นะฮะ
อีกอีกข้างหนึ่งอนุสาวรีย์ของประธานาธิบดีเลยนะ
แต่ อีกข้างหนึ่งเป็นอนุสาวรีย์ของลินคอล์น
ลินคอล์นอ่าลินคอล์นอยู่อีกข้างหนึ่งครับผม
แล้วก็เจฟเฟอร์สันนะและอีกข้างหนึ่งเป็นทำเนียบขาว
คือตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่า
เดอะมอลล์
The Mall ไม่ใช่ The Mall Department Store นะครับ
ฮะ
The Mall
และรอบๆเดอะมอลล์เนี่ยก็คือ พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนซึ่งจะอยู่รอบพื้นที่ตรงนั้น
ใช่ คือต้องบอกเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เพราะมันมีหลายอาคาร
ทั้ง ทั้งทั้งที่เป็นประเทศที่ใหม่ที่สุดเกือบจะประเทศหนึ่งในโลกไม่ได้มีประวัติศาสตร์ยาวเหยียดเหมือนประเทศไทยแต่ค่อย
ผมว่า
ค่อยความสำคัญกับพิพิธภัณฑ์มาก
พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนเนี่ยนะไอ้ที่มันไฮไลท์จริงเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเหมือนโกดังเก็บของอ่ะ
ถ้าเกิดเขาพูดจะเสียเลย
เอ้ยผมไปดู
เฮ้ยผมชอบนะโดยเฉพาะผมชอบเรื่องเครื่องบินเนี่ยผมก็จะชอบไปดูพิพิธภัณฑ์ในเรื่องการบินของเขา
การบินนะโอเค
ดีนะพิพิธภัณฑ์เรื่องการบิน
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ สัตว์นะไอ้ช้างแมมมัธอะไรเงี้ยนะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยบังเอิญมันเหมือนโกดังเก็บของอ่ะ
อ่าเขาก็จะมี พอเขาไปขนสมบัติมาจากประเทศอื่นๆ
แล้วก็คือของอเมริกันเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีประวัติศาสตร์ยาวนานไง
เขาก็อยากจะมีประวัติศาสตร์ไงในขณะที่คนไทยเรามีประวัติศาสตร์ยาวนานแต่เราไม่ให้ความสำคัญเลย
อย่าง อ่า แต่อันหนึ่งที่คุณไปแล้วคุณจะไม่เห็นนะ
คือ
คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกัปตันอเมริกา จะไม่มีนะคือหลายคนบอกว่า เอ๊ะในหนังกัปตันอเมริกาภาคแรกเนี่ย
ถูกแช่แข็งอยู่ตั้งกี่ปี
แล้วก็จะมีเป็นเป็นเหมือนกับเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ที่สมิธโซเนียนนะ
ครับ
อันนี้จะไม่มี
มีไม่มีถ้ามันหนังมาเวล
<laughs> อ่ะต่อ
นะครับอ่ะกลับมาเรื่องซากุระต่อครับคือซากุระเนี่ยมันจะบานค่อนข้างเราไปถึงสมิธโซเนียนได้ไงเนี่ยปกติโตเกียวซากุระมันจะบานกันประมาณต้นเดือนเมษายน
ครับ
ปีนี้มันบานเร็วแต่ทีนี้ของ Around the World เนี่ยก็โชคดีนิดหนึ่งพี่นเกิงเวลาเราวางแผนจัดเที่ยวของ Around the World คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าเวลาไปดูซากุระกับ Around the World เนี่ยเรามักจะไม่พลาดซากุระเพราะว่า
บอกเราไปหลายเมือง
เรามักจะไปแบบแบบยาวๆอ่ะยาวๆหมายถึงว่าจากทางนี้ขึ้นไปทางเหนือค่อนข้างค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นถ้า สมมติทริปที่ไปเที่ยวโตเกียวโตเกียวมันล่วงไปแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นไปเที่ยวทางเซนไดไล่เที่ยวขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราจัดทริปในแนวตั้งเนี่ย แล้วเราวิ่งขึ้นเหนือเนี่ย ถ้าโตเกียวมันร่วงเนี่ยเราก็จะไปเห็นมันที่เซนได
ครับ
ถ้าเซนไดมันร่วงเราก็จะไปเห็นซากุระที่เมือง ฮิโรเซกิเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดเผื่อเอาไว้แล้วไม่ใช่ว่าเราพยากรณ์เก่งนะแต่ว่า
อืม
<laughs> เราเรารู้อยู่แล้วว่าสภาวะอากาศปัจจุบันเนี่ยมันแปรปรวนเพราะฉะนั้นเวลาผมวางทริปวางโปรแกรมของญี่ปุ่นเนี่ยผมก็จะวางว่าให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกับ Around the World แล้วเนี่ยไม่ผิดหวังที่จะได้เห็นซากุระแน่ๆนะครับอย่างทริปที่ตอนนี้เนี่ยโอกาสสุดท้ายที่คุณผู้ชมจะได้เห็นซากุระแล้วเราก็ยืนยันว่าจะได้เห็นซากุระแน่ๆเนี่ยก็คือทริปที่จะ บินไปที่ฮอกไกโด
ครับ
เราจะไปฮอกไกโดเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับเราก็จะไปเริ่มเที่ยวจากฮอกไกโดวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ เมษายน ซึ่งอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมแหละครับว่ามันพยากรณ์ยากว่ามันจะบานเมื่อไหร่โดยปกติ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ย
อืม
ทางฮอกไกโดมันจะยังไม่บานไงแต่มันจะบานทางใต้ฮอกไกโดคือแถวอาโอโมริแต่พอผมวางไว้ฮอกไกโดปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าปีนี้ซากุระมันบานเร็วเนี่ย
ครับ อืม
เพราะเราขึ้นฮอกไกโดเร็วเราก็เลยจะได้ไปเห็นซากุระที่ฮอกไกโดแน่ๆนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายทริปสุดท้ายที่
ครับ
ของปีนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ไปเที่ยวไปชมซากุระกับ Around the World นะครับซึ่ง
อืม
จะออกเดินทางวันที่ ยี่สิบสี่ บินไปลงฮอกไกโดจากนั้นเนี่ยเราก็จะเที่ยวล่องลงมาเมืองฮาโกดาเตะนะครับซึ่งในบริเวณนั้นเนี่ยผมก็คาดว่านะครับว่าในวันที่
ครับ
ยี่สิบหก เมษายนจะได้เห็นซากุระที่ฮาโกดาเตะเนี่ยเต็ม
คือญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น ต้องบอกนะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเรื่อง marketing ของการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ ผมต้องบอกว่า มันเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ครับ
คือก็สร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาจาก จากความไม่มีอะไรเนี่ยผมถามว่าไอ้เส้นทางที่เราไปฮาโกดาเตะนะลงมาที่อาโอโมริ มาที่แถบเนี้ยเราก็ไปกันทั้ง ถ้าย้อนกลับไปดูเส้นทางของเรานะ
เราไปบ่อยนะ
แล้วก็ไปเส้นทางนี้แหละแต่มันก็จะแบบว่าอ้าวเดี๋ยวก็ใบไม้เปลี่ยนสี
อ่า
เดี๋ยวก็ซากุระนะเอาเดี๋ยวก็มีอะไรนะแอปเปิล
ครับ อ่า
นะคือญี่ปุ่นเนี่ยขายเส้นทางเดียวเนี่ยแต่ขายได้ปีหนึ่งเนี่ยสี่ครั้ง
คือมันต้องบอกแต่ละที่เนี่ยมันมีแต่ละฤดูมันมีความสวยงามที่แตกต่างกัน
คือมันทำให้คนเนี่ยไปที่นั่นเนี่ย ไปซ้ำแล้วซ้ำอีก
ได้
ได้โดยที่สัมผัสสิ่งที่มันแปลกอันนี้มันก็เป็นของขวัญของเขาเหมือนกันนะจากเกาะเกาะเนี้ยที่มันมีสิ่งที่แบบดึงดูดให้ผู้คนแต่เหนือกว่านั้นก็คือไอ้
ครับ ครับ
marketing ของการทำเส้นทางของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่ง
ใช่เราโดยเฉพาะมาเจอ Around the World ทำ marketing วางแผนเส้นทางอีกเนี่ยโหญี่ปุ่นยิ่งน่าไปเที่ยวเข้าไปใหญ่เลยนะครับคือเส้นเนี้ยพอ
เอ๊ะเส้นบอกเส้นนี้มีออนเซ็นทุกคืนเหรอ
โหเส้นนี้เนี่ยแบบแช่กันจนตัวเปื่อยกันเลยเพราะว่าทริปนี้จะเป็นทริปสบายๆได้แช่ออนเซ็นนะครับคืนแรกเลยนะพี่ตะเกิงเราลงเครื่องบินที่ซัปโปโรเนี่ยเราจะมานอนที่มิโดริคาเซ
ครับ อ่า
ที่โรงแรมเนี่ยออนเซ็นเขาใหญ่มากออนเซ็นที่เปิดโล่งหมายถึงว่าในแง่ที่เป็นออนเซ็นกลางแจ้งเนี่ยนะครับ
อ่า
เราก็ใหญ่พื้นที่เป็นไร่ๆอ่ะสามารถที่จะเดินเล่นแช่ออนเซ็นกันสบายแล้วก็จะเป็นน้ำแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำแบบออนเซ็นน้ำบ๊วยออนเซ็นน้ำแอปเปิ้ลออนเซ็นน้ำแร่แบบที่เป็นน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เลือกเยอะแยะมากมาย
อืมอืม ออนเซ็นหวานเย็นมีไหม
ไม่มีไม่มีแต่แต่สีเหมือนหวานเย็นนะมีออนเซ็นสีชมพูด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะไปเที่ยวกันในที่นี่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพอลอดล่องลงมาที่ฮาโกดาเตะก็จะเป็นออนเซ็นอีกข้ามมาที่เมืองอาโอโมริก็นอนที่ออนเซ็นรีสอร์ทอีกแล้วเราก็จะเที่ยวล่องลงมาเรื่อยๆไล่มาทางเซนไดแล้วก็มาแถวโตเกียวแล้วก่อนเข้าโตเกียวเนี่ยเราจะไปแวะ
เออ ครับ นั่งชินกันเซ็น
อ่านั่งชินคันเซ็นสั้นๆแต่ว่าเราจะได้มีโอกาสไปที่สวนอาชิคางะที่เราพูดถึงบ่อยๆคือสวนอาชิคางะเนี่ยที่เราพูดบ่อยเพราะว่ามันมีดอกวิสทีเรีย
อืม
นะครับดอกวิสทีเรียเนี่ยจะออกดอกบานก็ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็จะได้เห็นดอกวิสทีเรียที่สวนอาชิคางะที่ไปสวนอาชิคางะเนี่ยมันจะต่างจากที่อื่นตรงที่ดอกวิสทีเรียที่นี่ต้นวิสทีเรียที่นี่เนี่ยมันเป็นต้นวิสทีเรียที่มีอายุเป็นร้อยปี
ครับ
คนก็จะมาเที่ยวกันที่นี่ค่อนข้างพอสมควรแล้วก็จะมาจบทริปที่โตเกียวเพราะฉะนั้นสังเกตมาว่าทุกทริปที่ดูซากุระเนี่ยเราจะลากค่อนข้างยาวเพราะถ้าอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงจากใต้ขึ้นทางเหนือเพราะเราจะเดินทางยังไงก็ตามในทริปที่ไปดูซากุระเนี่ย
อืม ครับ
Around the World ก็จะจัดวางแผนให้คุณผู้ชมไม่พลาดการได้เห็นซากุระแน่นอน
คือถ้ามันตรงตามเป๊ะเนี่ยนะฮะพูดง่ายๆว่าจะเบื่อซากุระไปอีกนานจนกระทั่งถึงปีหน้า
โอ้ รับรองว่าดูกันจนชุ่มฉ่ำแน่ครับคือถ้าวางแผนดูซากุระแบบเป็นเส้นทางเดินแบบจากตะวันออกไปตะวันตกเนี่ย โอกาสที่จะไม่เห็นซากุระมันสูงเพราะมันไม่ได้ขึ้นทางเหนือทางถ้าขึ้นทางเหนืออย่างเงี้ย
ครับ
มันก็มีโอกาสอากาศทางเหนือมันเย็นกว่าทางทางใต้ถ้าทางใต้มันบานแล้วทางเหนือมันก็ยังไม่บาน
ครับ คือ
นะครับ
คือถ้าหากว่าไปอยู่เฉพาะในโตเกียวเนี่ยที่เราพูดกันหลายครั้งเนี่ย
ครับ
จุดชมซากุระเนี่ยอ่ะอย่างที่อุเอโนะที่ฮิตๆเนี่ยนะฮะหรือว่าที่อื่นเนี่ยปัญหาของมันก็คือว่าคนมันจะเยอะมากแต่ถ้าหากว่าเราขยับออกไปนอกเมืองขยับไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ย
ครับ อ่า
เรากับต้นซากุระเนี่ย เราคนเดียวกับต้นซากุระเป็นร้อยๆต้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่ถ่ายภาพได้จะได้เห็นถึงคำจำกัดความของคำว่าซากุระญี่ปุ่น
ฮะ ครับ ครับ
เพราะเราจะเห็นอยู่หลากหลายสถานที่หลากหลายมิติบนปราสาทบ้างในถนนหนทางบ้างนะฮะหรือว่าในบ้านเรือนอันนี้ก็จะได้เข้าใจว่าซากุระกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันผูกพันกันยังไงนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับประเทศจีนเปิดแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย <laughs> เราจะชวนคุณผู้ชมคุยแล้วก็ไปเที่ยวประเทศจีนด้วยกันวันนี้ผมและพี่ตะเกิงขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ